สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ทุกท่านนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน หกห้า นี้นะคะ สิ่งที่คิดไว้จะสำเร็จหรือไม่ ไพ่ใบแรกได้ไพ่พระวิษณุกรรมค่ะ เป็นไพ่แห่งนักปราชญ์ราชบัณฑิตนะคะ ความสำเร็จนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรู้สติปัญญา ความสามารถ การบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ การคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ รวมถึงคนที่มีทักษะในเรื่องของการช่างทุกแขนงนะคะ ผลงานของคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นค่ะ แล้วชุดนี้ยังสามารถบุกเบิกเริ่มต้นทำงานที่บ้านได้ด้วย ไพ่พระลักษมีนะคะ ทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาค่ะ ทำงานเก่งหาเงินเก่งค่ะ มีวาทศิลป์ที่ดี มีบุคลิกที่ดูดีมีเสน่ห์ ตาสวยตาคมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ถ้าแต่งตัวดูดีค่ะ คุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ จะดึงดูดความโชคดีค่ะ ในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินเงินทองนะคะ ที่มีเข้ามาตลอดไม่ขาดสาย สรุปว่าความรู้ความสามารถสูงค่ะ บุคลิกก็ดูดี วาทศิลป์ก็ดีค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะแบกรับภาระหนักนะคะ เจอความยากลำบากกว่าจะผ่านจุดที่ยากมาได้เนี่ยค่ะ แต่มาถึงปัจจุบันในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี้ยไพ่พระพรหมฤาษีเข้ามาเป็นใบสรุปเนี่ยค่ะ หมายถึงการพัฒนาความรู้ การต่อยอด การเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น การให้ความรู้ มีความเป็นครูบาอาจารย์ค่ะ ช่วยเหลือผู้คนนะคะ เป็นที่ปรึกษา ให้คำแนะนำกับผู้อื่นได้ในทุกๆเรื่อง คือถ้าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาเนี้ยค่ะ เป็นตัวแทนเป็นนายหน้า เป็น เป็นตัวแทนเป็นนายหน้า เป็นนักขายอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็ถ่ายทอดในเรื่องของความรู้ เป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำเนี่ยค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จต่อยอดในเรื่องของการเงิน แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้บุกเบิกการตลาดออนไลน์นะ หรือว่าทำงานที่อยู่ที่บ้านได้ค่ะ เป็นธุรกิจส่วนตัว และจะมีรายได้ทรัพย์สินเงินทองที่เข้ามามากขึ้น มีรายได้เข้ามาตลอดไม่ขาดสาย จากความรู้ความสามารถของคุณ รวมถึงคนที่ เรียนทางด้านศาสตร์การพยากรณ์ด้วยนะ ดูดวงออนไลน์อยู่บ้านได้ งานสอนได้ค่ะ โค้ช ยูทูบเบอร์ การขายคอร์สออนไลน์ การให้คำแนะนำให้คำปรึกษา หรือคนที่ประดิษฐ์คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆค่ะ แต่ว่าเป็นประโยชน์กับผู้คนอย่างเงี้ยค่ะ สื่อเทคโนโลยีอย่างเงี้ยค่ะ ความรู้ที่มันล้ำหน้าทันสมัย การสอนภาษางานด้านภาษาหรือการต่างประเทศ บุกเบิกเริ่มต้นในเรื่องของการนำเข้าส่งออกได้หมดเลยดีหมดเลยค่ะ แต่ถ้าใครทำงานประจำเนี่ยค่ะ หมายถึงการมีผู้ใหญ่ ที่มองเห็น ความสามารถที่โดดเด่นของคุณ ส่งเสริมให้คุณเนี่ยค่ะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองค่ะ ส่วนถ้าใครนะคะที่คิดจะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทั้งในและต่างประเทศนะคะ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จค่ะ ใครตั้งเป้าไว้อยากจะซื้อบ้านนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี้ยค่ะ มีการวางแผนเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วก็มีการบุกเบิกเริ่มต้นในเรื่องของการวางแผนรายได้ที่จะเข้ามาค่าใช้จ่าย การหาความรู้เพิ่มขึ้น เพื่อต่อยอดในเรื่องของการเงินหรือการลงทุนเกี่ยวกับอสังหาเนี่ยค่ะ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จค่ะ สามารถที่จะใช้ความรู้ หรือมีคน มีครู มีผู้ใหญ่ มาให้ความรู้ช่วยให้คุณน่ะประสบความสำเร็จง่ายขึ้นเหนื่อยน้อยลง และมีทรัพย์สินเงินทองอะค่ะที่ที่จะมาตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าถามว่าสิ่งที่คาดหวังไว้จะประสบความสำเร็จไหมอยากเรียนต่อติดขัดเรื่องเงิน อยากซื้อบ้านติดขัดเรื่องเงิน พัฒนาความรู้ค่ะ แล้วก็บุกเบิกเริ่มต้นลงมือทำ มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ให้คำปรึกษาสนับสนุนส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จ ชีวิตรักชีวิตคู่นะคะ ถือว่ามีความลงตัวนะ คนโสดมีโอกาสจะได้เจอคู่แท้ค่ะ ส่วนคนมีคู่อยู่แล้วนะคะ ใช้ธรรมะในการครองเรือนค่ะ ทำให้ครอบครัวเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นคงแล้วก็มีความสุขค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์ทุกท่านนะคะ ขอให้คุณมีความสุขประสบความสำเร็จ สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คุณต้องการค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ อาจารย์สาธกาพรหมญาณค่ะ ไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ